คุณรู้ไหมว่าจริงๆ แล้วถ้ามันไม่มี สาม เหตุผลนี้ ผมจะไม่สร้างตัวตนในออนไลน์เลย วันนี้ผมจะบอกคุณว่าอะไรคือเหตุผลที่ผมคิดว่านี่คือยุคที่ดีที่สุดแล้วในการสร้างตัวตนบนออนไลน์ ข้อแรกสุดนะครับคือยุคนี้เป็นยุคที่มีตัวช่วยเยอะมากๆ คุณลองดูสิหันไปทางไหนก็มี เอ ไอ ถูกไหมครับ มีเทคโนโลยีมีอะไรที่ช่วยเราเต็มไปหมดทำภาพทำเสียงทำสื่อต่างๆ โอ้โห มีตัวช่วยเราเยอะมาก ข้อที่ สอง คือตัวผมจะไม่มีทางสามารถสร้างผู้ติดตามเยอะๆในออนไลน์ได้เลย ถ้าผมไม่ได้เข้ามาทำ TikTok ตอนนี้ TikTok คือแพลตฟอร์มที่มันง่ายที่สุด ที่คุณจะสามารถสร้างตัวตนได้สร้างผู้ติดตามได้เยอะ และทุกแพลตฟอร์มความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ และข้อที่ สาม ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดนะครับคือคุณสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่คุณพูดได้ แปลว่าอะไร ตัวผมนะครับตอนที่ผมเรียนมัธยมเนี่ยเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมอ่ะพูดบ่อยๆนะครับเป็นพิธีกรโรงเรียนหรืออะไรต่างๆแล้วเพื่อนๆเห็นความสามารถเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวปีต่อไปอ่ะมันจะมีงานใหญ่งานหนึ่งของโรงเรียน ให้ผมเป็นพิธีกรพูด ผมก็ดีใจมากโอ้โหแล้วได้เป็นพิธีกรงานใหญ่ พอผ่านไปปีหนึ่งไม่มีใครติดต่ออะไรผมเลย ผมก็งงว่าทำไมวะ แต่ตอนนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่มีอิสระในการเลือกเองว่าผมจะได้พูดหรือไม่ได้พูด แต่พอผมเข้ามาทำออนไลน์ ผมอยากพูดอะไรผมก็พูดได้หมดเลยนึกออกไหมผมมาทำช่องผมมาให้ความรู้เรื่องนี้ ผมมาสอนเรื่องนั้นที่ผมถนัด ผมสามารถพูดได้ทั้งหมด และผมจะบอกคุณว่าวันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดไหนก็ตาม คุณเคยเป็นไหมอยากเสนอไอเดีย แต่คนที่ตำแหน่งสูงกว่าบอกคุณว่าทำไม่ได้ คุณอยากจะพูดเรื่องนี้ คุณอยากจะนำเสนอแบบนี้คุณทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณมาทำออนไลน์คุณทำได้ทุกอย่าง